โอเคเฮ้ยเชอรี่แพงเชอรี่10ตัวแพง เชอรี่10ตัวแพง ไอ้เชี่ยแล้วมันคิดตังค์ให้เลยทุกคน
โอเคครับทุกคนกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้ผมกับลัคกี้ รีเทิร์นนะทุกคน ไอ้เชี่ยตอนคลิปที่แล้วอะไรแม่งกูไปขี้มาต้องไปบังคับปิดคลิปนะทุกคน <laughs> เก่านี้คุณอยู่ค่าย PP นะทุกคน กับเกม Master Joker นะครับ ก็ มาดูกัน ล่าสุดไอ้เชี่ยโดนไป10,000 กว่าทุกคนดีนะยังโดนไปน้อยทุกคนตอนแรกเกือบเจ๊งนะครับดีนะแม่งจ่ายคืนมาหน่อยนึง ก็วันนี้ทุน 90K โดนตีไป 90K ครับ เดี๋ยวจะมา bet พันนะทุกคนเพื่อ เกมมันดีนะทุกคนถ้ามันเข้าไวมันจะได้เลิกไวนะทุกคน มาลุยต่อเลยครับผมจะเป็น auto 100หมุนส่งไป เกมดีทุกคนเกมดี แต่ถ้ามันไม่เข้าเลยมันก็เจ๊งนะทุกคนผมจะลดให้โจ๊กเกอร์มันลงมานะครับ เฮ้ยมาจริงไอ้เชี่ยเลมอน เลมอนมาจริงเลมอน3ตัวทุกคน คูณร้อยหน่อยกูเลิกเลยโอ้โหเชี่ยคูณ3แม่งเลย คูณ3ไม่เคยเชี่ยสุดแล้วทุกคน <laughs> ดูดิ คูณ3มันเชี่ยสุดแล้วครับ เรายังไม่เคยสัมผัสคูณ50กับคูณ100เลยทุกคนเอ้ยคูณ25ก็ไม่เคยนะทุกคน25 50 100ยังไม่เคยสัมผัสนะครับ มาดูกันคลิปนี้จะต้องสัมผัสไหมหรือจะเจ๊งนะครับมาดูกันเฮ้ยโหไอ้เชอรี่ว่ะเราเป็นเชอรี่ว่ะ โอเคคูณ10คน18,800ครับ เดี๋ยวคนถ้าโจ๊กเกอร์มันลงมามันก็จะได้หมุนข้างบนนะคนลงล้อ มาคลิปนี้ไม่เจ๊ง ไม่เจ๊งก็รวยอ่ะ เพราะไม่หมดไม่เลิกคลิปเนี้ยเอาดิ กูไปขี้มาด้วยทุกคน <laughs> ผมไปขี้มาทำ ก็คลิปก่อนอันนี้ผมปวดขี้นะผมต้องปิดคลิปนะทุกคน <laughs> มา60,000แล้วทุกคน 190K ครับตีกลมๆนะ แตงโมแพงสุดทุกคน แตงโมแล้วก็อะไรวะ <laughs> แตงโมแล้วเชี่ยอะไรวะทุกคนผมลืมว่ะ <laughs> มันจะเป็นเลมอนปะ หรือแตงโมหรือไอ้ม่วงม่วงทุกคนไอ้ม่วงม่วงทุกคนบอกว่าคนผมไม่รู้ว่ะ เชี่ยแล้วครับตอนนี้เริ่มเจ๊งแล้วทุกคน ก็บอกกำไรเกมสวิตบอลซ่ามาเล่นแล้วทุกคน สวิตบอลซ่าได้แตก2 ล้านกว่าแล้วทุกคนกับ3 ล้านครับ โอเคคุณ50อีกทีเนี่ย54,000ได้เลยครับ คืนทุนละเฮ้ย เอาไอ้เชี่ยโอเคให้มันไหลให้มันหมด17หมดทุกคนผมคืนทุนแล้วนะทุกคน ก็ตอนแรกเอามา102,000ทุกคน แล้วคลิปก่อนอันนี้เราโดนไป10,000 กว่าเหลือ 90K นะคนไอ้เหี้ยแล้วกูเหลือ 90K เท่าเดิมนะ <laughs> ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยเราคืนทุนแล้วขอไม้หน่อย ขอไม้หน่อยไม่ใช่คุณน่าเสร็จแม่ง สึกเป็นเชอรี่ทุกคนแม่งตัวถูกสุดครับ ตัวแม่งถูกสุดทุกคนตัวแม่งโง่มาก รอบนี้ขอคูณร้อยเด้อ เพื่อน จริงๆคนเลิกได้นะทุกคนกำไร7-8 พันก็คือกำไรนะ แต่ผม อยากได้กำไรนิดหน่อยนะทุกคน จะได้กลับมาเท่าเดิมนะทุกคน5,400ครับทุกคนเลมอน เลข7แพงสุดนะทุกคน เลข7แล้วก็ทองนะครับ โอ้เชอรี่แกแม่งเลยเอาคูณร้อยมาดิ มาคูณร้อยไหมกู เอาคูณร้อยไหมกูคูณ10คนเลขเดิมๆครับ <laughs> ไอ้เบนะ ยังดีก็ไม่คูณ3อ่ะไอ้เหี้ย <laughs> ตกคูณ3เนี่ยกูท้อนะ โอ้ยเหี้ยทอง ทองกับจ่ายทุกคนขาดตัวเดียวทองอ่ะ เลข7แล้วทองทุกคนทองเป็นตัวแพงรองลงมานะ ที่มันจะได้เริ่มเนี่ย จะได้เริ่มไหมวะ เป็นละพันเลยนะทุกคน แต่ก่อนนี่จะเสียวๆนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ไม่เสียวทุกคนกำไรเราเป็นล้านทุกคนเอามาเล่นต่อนะต่อยอดนะ อีกอย่างนึงคือถ้ามันเสี่ยงเยอะก็ได้เยอะทุกคน แต่ก็เสียเยอะด้วยเช่นกันนะครับ เราก็เสี่ยงไม่ได้ก็จัดไป ผมรับได้นะครับ ไอ้เชี่ยแล้วมึงลงมาที่เพื่อนเอ้ย ท้อเนี่ย ท้อแล้ว กูท้อแล้วเฮ้ย โอ้ยเหี้ยไม่จ่ายทุกคนไม่ถึง3ตัวทุกคนโคตรเซ็งเลย คลิปนี้น่าเจ๊งทุกคน ไปให้สุด ไปให้สุด เชอร์รี่กันทุกคนเอ้ยสตรอเบอรี่นะครับ คูณร้อยโอ้คูณ3ไม่ดีอ่ะเอ้ยหนักหนัก อาการน่าเป็นห่วง ตัวถูกสุดยังมาเจอคูณถูกสุดอีกเวนไอ้ปะ ไม่รู้จะด่ายังไงนะทุกคน แล้วมันเป็นสตรอเบอรี่ที่จ่ายบ่อยสุดนะทุกคน ชื่อเกมมันโหดว่ะ ใช่ว่าจะง่ายนะทุกคนดูดิ เจ๊งอีกแล้วครับทุกคนตาม step ตาม step ทุกคน โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยไหม โอ้โหทุกคน เดี๋ยวเจ๊งมาทุกคน ต้องเป็นปาฏิหาริย์เท่านั้นอ่ะคูณร้อยอ่ะ ต้องเป็นปาฏิหาริย์คูณร้อยเท่านั้นทุกคนถึงจะ comeback ตอนนี้ comeback แล้วผมไปนะผมไม่อยู่นะตอนนี้ ดูทรงแล้วเกมมันโหดหินนะครับ เชื่อแต่อย่างน้อยเราได้สัมผัสคูณ50เป็นคนแต่มันเป็นตัวถูกสุดนะครับเสียดาย มันมีคูณ100ขอตัวแพงสุดได้ปะโอ้โหเหี้ย ขนาดมันลงมาแล้วแต่มันไม่มีรายจ่ายทุกคนเสียดายว่ะ คือขั้นต่ำมันต้อง3ตัวเหมือนกันครับ ไอตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยมันทำหน้าที่แทนวายนะ โอเคเฮ้ยเชอรี่แพงเชอรี่4ตัวแพง เชอรี่4ตัวแพง ไอ้เชี่ยแล้วมันคิดตังค์ให้เลยทุกคน พอเลิกครับเลิก ครับเลิกไอ้เชี่ย กำไรมันนิดหน่อยคนกำไร12,000ผมไปนะคน ใครชอบไปลงหมดแล้วก็แชร์กด sub ด้วยทุกคน ก็เจอใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็กิจกรรมหนึ่งใครสนใจอย่าลืมกด1มาทุกคนแจกเครดิตฟรี300 500 1,000ครับเพียงให้คนยื่นสลิป ยืนยันการฝากเข้ามาเล่นนะ มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจนะพิมพ์1มานะครับตอนนี้ยังไม่จัดนะแต่ถ้าคุณสนใจเยอะเนี่ยผมจะจัดนะทุกคน ตอนนี้ประมาณนี้ทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายเชียร์กับเจ๊งไอ้สัส